พลิกชีวิตหนุ่มขอนแก่นค่ะเรียกได้ว่าเรื่องนี้คือน้ำตาท่วมเลยนะคะหลังจากที่โฟกัสจรัสพลค่ะมีการอำลาไมค์หมดหนี้นะคะหลังจากที่มีการคว้าแชมป์58 สมัยค่ะเงินรางวัลสะสมอยู่ที่ 1,619,773 บาทค่ะแต่ว่าน้ำใจงามมีการบริจาคเงินให้กับคนอื่นๆที่มาร่วมรายการอยู่ที่ 235,000 บาทค่ะแน่นอนค่ะว่าในรายการไมค์หมดหนี้นะคะได้มีการออกมาโพสต์คลิปบรรยากาศที่น้ำตาไหลค่ะวินาทีที่โฟกัสนะคะก็คือเสียแชมป์แต่ว่าครอบครัวไมค์หมดหนี้เนี่ยเขาก็ยังอบอุ่นกับน้องเสมอค่ะโดยเป็นโมเมนต์ที่ชยามิตรชัยนะคะตัดสินใจเลือกไอซ์อานันต์ค่ะเป็นแชมป์คนใหม่ทำให้โฟกัสเนี่ยเสียแชมป์ไปเลยนะคะพร้อมกับมีการพูดด้วยความโศกเศร้าแล้วก็เสียใจนะคะแต่ก็ชื่นใจชื่นชมที่น้องเองมีความกตัญญูค่ะแน่นอนค่ะว่าหลังจากที่ได้มีการสัมผัสโฟกัสตลอดเวลาที่อยู่ในรายการมาน้องเป็นคนที่มีจิตใจเมตตารักแล้วก็อวยพรขอให้น้องเจอแต่สิ่งดีๆค่ะในขณะที่สุนารีราชสีมาก็ปลอบใจโฟกัสนะคะว่าไม่ต้องเสียใจหนูเนี่ยสู้เต็มที่แล้วแล้วก็อนุโมทนาบุญกับสิ่งที่ได้ช่วยเพื่อนๆระหว่างทางทุกๆคนทางด้านของตั๊กสิริพรค่ะก็ขอให้โฟกัสเนี่ยภูมิใจในตัวเองทุกคนโคตรภูมิใจในตัวโฟกัสเลยรักโฟกัสมากๆแล้วก็โฟกัสเองจะต้องเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงอีกคนของเมืองไทยแน่ๆหลายคนก็ให้กำลังใจน้องค่ะและแน่นอนค่ะว่าต้องบอกว่า จริงๆแล้วโฟกัสจรัสพลนะคะเขาเนี่ยเป็นหนุ่มขอนแก่นค่ะได้ครองแชมป์ถึง58สมัยเลยนะคะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะหลังจากที่มาออกรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนะคะทำให้เขาเนี่ยได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยตามที่ใฝ่ฝันซึ่งต้องฝ่าฟันแบบป้องกันแชมป์มานานมากเพื่อหาทุนการศึกษาค่ะที่นอกจากจะมีฝีมือการร้องเพลงที่โดดเด่นแล้วยังมีน้ำใจมอบเงินช่วยเหลือเพื่อนๆผู้เข้าร่วมรายการมากถึง 235,000 บาทและความดีที่น้องได้ทำค่ะสามารถสะสมเงินของการเป็นแชมป์ได้สูงถึง 1,619,779 บาทแน่นอนค่ะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเราอาจจะได้เห็นก้าวแรกของการเป็นศิลปินของน้องโฟกัสต่อไปก็เป็นได้ค่ะก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นการครองแชมป์ที่ยาวนานมากเหมือนกันนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้แชมป์ในรอบต่อไปด้วยค่ะ